วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2564 แล้วนะครับ สถานการณ์โควิดใน มาเลเซียก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ เมื่อวานก็ ทำนิวไฮไปแล้ว มีผู้ติด เมื่อวานวันที่ 7 นะครับ อยู่ 3,000 คนนะครับ ก็มียอดรวมสะสมอยู่ตอนนี้ 128,000 คนนะครับ ในวันนี้ผมก็จะไปตรวจโควิดนะครับ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลมาเลเซียขอความร่วมมือนะครับ ให้ ชาวต่างชาติที่มาทำงานในประเทศมาเลเซียนะครับ ได้ทำการตรวจโควิดนะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการตรวจโควิด ครั้งที่ 5 ของผมแล้วครับ ไปดูกันครับว่าการตรวจในโควิด จะเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็ถึงคลินิกที่ตรวจโควิดแล้วนะครับ ก็คนมาตรวจค่อนข้างเยอะเลยครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไง เข้าคิว ลงทะเบียนรอตรวจโควิดนะครับ ก็รักษาระยะห่างนะครับตอนนี้ ใกล้ได้เวลาเชือดแล้วครับ
PCR kan yang daripada Bukit Jalil. Daripada Bukit Jalil ke?
เสร็จแล้วครับกับการตรวจเช็ค Covid-19 ครั้งที่ 5 แล้วครับ ก็รอบนี้รู้สึกชิวๆแล้วครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวอีก วันจะรู้ผลครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตรวจโควิดด้วยวิธีการ swab test หรือการแหย่จมูกของผมนะครับ การตรวจในครั้งนี้ก็เป็นการตรวจครั้งที่ 5 แล้วนะครับสำหรับผม ถ้าจะถามความรู้สึกก็คือมันจะเหมือนกับการกินวาซาบิในปริมาณที่ เยอะๆครับ แล้วก็มันจะแสบจมูกประมาณ 5-10 นาทีแล้วครับ แล้วก็จะหายไป ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีแผนจะ มาตรวจโควิดนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ที่มีแผนจะมาตรวจและกำลังจะตรวจนะครับ ได้ผลเป็นลบนะครับ ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นครับผมไม่ต้องกังวลมาก ตรวจเสร็จแล้วก็มากินข้าวหน้าแพะนะครับ เป็นอาหารอาหรับในมาเลเซีย รสชาติไม่รู้เป็นยังไงครับ ครั้งแรกเหมือนกัน